นัง พุทธัง วันทามะ โคตมันติ ยะโตหัง ภะคินี อริยายะ ชาติยา ชาโต นาภิชานามิ สัญจิจจะ ปาณัง ชีวิตา โวโรเปตา เตนะ สัจเจนะ โสตถิ เต โหตุ โสตถิ กัปปัสสะ โพชฌังโค สติสังขโต ธัมมานัง วิจโย ตถา วิริยัม ปีติ ปัสสัทธิ โพชฌังคา จะ ตถา ปะเร สมาธุเปกขโพชฌังคา สัตเต เต สัพพทักขิณา มุนินา สมทักขตา ภาวิตา บาหุลีกตา สังวัตตันติ อภิญญายะ นิพพานายะ จะ โพธิยา เอเตนะ สัจจวัจเจนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา เอกัสมิง สมะเย นาโถ โมคคัลลานัญจะ กัสสปัง กิลาเน ทุกขิเต ทิสวา โพชฌังเข สัตตะ เทสะยิ เตจะตัง อภินันทิตวา โรคามุจฉิงสุ ตังคะเน เอเตนะ สัจจวัจเจนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา เอกทา ธัมมราชาปิ เกลัญเยนะ ภิปีริโต จุณฑะเถเรนะ ตัญเยวะ พนะเปตวานะ สาทะรัง สัมโมทิตวา จะ อาพาธา ตัมหา วุฑฒาสิ ฐานะโส เอเตนะ สัจจวัจเจนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา ปะหีนา เตจะ อาพาธา ติณณัมปิ มะเหสีนัง มัคคาอัตตะกิเลสาวะ ปัตตานุปัตติธัมมะตัง เอเตนะ สัจจวัจเจนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถิ ภะวันตุ เต โดยบทพุทธานุภาพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยบทธรรมานุภาพ พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยบทสังฆานุภาพ มีพระมหาอัญญาโกณฑัญญะ เป็นเก๊าเป็นประธาน อริยสาวกะเจ้าจุตนจุพระองค์ บทสวดพุทธมนต์ สาธยายมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ โดยตั้งจิตเป็นสมาธิอันแน่วแน่อาตมาภาพ ขออำนวยอวยปอน หื้อแก่ญาติแก่โยมต้านพุทธศาสนิกชนหญิงจาย ทุกสารทิศ ขอตั้งจิตอธิษฐานขอญาติโยมทุกคน จงอยู่เย็นเป็นสุข มีสุขภาพกายใจอันแข็งแรง ทะลงโรคาพยาธิพยาธิอันใด อันร้ายอันเบาอยู่ในกายนอกกาย ขอหื้อหายไป ตี้จะเกิดมาไปหน้า อย่าได้มาใก้และมากาย ขอญาติโยมทุกคนเดินตางเหนือใต้ตกออก เพื่อมีชัยชนะ ปราศจากศัตรู สัพพภัย มีโชคมีชัย มีอายุมั่นขวัญยืน มีสติสัมปชัญญะ มีปัญญา จ๋ำเริญ จ๋ำเริญด้วยกิจการงานหน้าที่ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปอนอันล้ำเลิศอันประเสริฐจงบังเกิดมี แก่ญาติแก่โยมทุกท่านทุกคน ขอเจริญพร กรมอุตุได้ประกาศบอกไว้ว่า ระวังฟ้า ระวังฝน ระวังลม บทมันจะตก มันก็ตก บทจะหายก็หาย ตั้งแต่เมื่อตะวันวามาจนถึงปัจจุบัน 24 ชั่วโมงนี้ แถวบริเวณวัดหนองตองและใกล้เคียงใต้เหนือตกออก แต่ว่านี่กิ๋นข้าวงายลงมาน้อย มิดมอด มิดมอด หายแซบ แดดจะแลจะแลด ญาติโยมตังหลาย ฉันข้าวแล้วเมื่อเจ๊า ระหว่างตี้นั่งนะ รอเวลาตี้จะไปกิจนิมนต์ ลงมามิดวัด มิดวัด กะเดี่ยวก็ฟ้าแจ้งจ่างป่าง แดดจะแลจะแลดเลยออกวัด ไปงานสรงน้ำธาตุตี้วัดต้านาค นาคนิมิตร ไปปั๋นศีลปั๋นหยังหื้อเปิ้นเหีย แล้วก็ไปตี้วัดละโว้ ตะวาก็สรงน้ำธาตุวัดละโว้ เอาผ้าห่มพระธาตุตวย ก็ไปฉันเพลเนี่ยตี้วัดละโว้ กลับมาก็มาพักผ่อนอยู่ตี้วัด ตราบถึงเท่าปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ไปไหน วันนี้ปะกั๋นตี้วัดเด่น หนองตอง เขต 2 เน่อ สรงน้ำธาตุ เจริญพุทธมนต์สืบโอราชะต๋าตุ๊หลวงวัดพระบาทต้งอ้อ ปะกั๋นเน่อ ขอเมตต๋าจะไปจ๋าหน้อย ครูบาอาจ๋ารย์นำไปก่อนเต๊อะ ต้านตังหลาย ทุกอย่างนั้นเป๋นงานของสงฆ์ ตี้จะต้องเป๋นผู้นำในด้านจิตวิญญาณของศรัทธาญาติโยม ตะวานี้อุณหภูมิพุ่งขึ้นไป 38 39 แต่มาปัจจุบันบ่าเดี่ยวนี้ 18 องศา อยู่ในห้องนี่นะ 18 องศา พี่น้องญาติโยม แก้ข่าวเน่อ ตี้จะไปเตสน์เตสนาธรรมในงานครบ 50 วันของท่านมหาวิษณุ อดีตเจ้าอาวาสวัดเจ็ดรินนั่นนะ เป๋นวันตี้ 22 เน่อ 22 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 เวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีเน่อ ป้อออกแม่ออก ปะกั๋นตี้วัดเจ็ดริน เมื่อตะวาได้นำเอาธรรมอินทรีย์ห้า อันเป๋นใหญ่ในกิจของตั๋วของต๋น เป๋นหมวดธรรมตี้อยู่ในโพธิปักขิยธรรม ธรรมอันทำหื้อสำเร็จสมมุ่งมาดปรารถนา สำเร็จมรรคผลนิพพานได้ ตะวานี้ได้อู้เถิงเรื่องของศรัทธา แปลว่าความเจื้อ ก็อู้ไปนัก อู้เถิงศรัทธาในยุคปัจจุบันนี้ก็มีหลายจ๋ำพวก ศรัทธาฝนตก ศรัทธาห่อบก ศรัทธาตุ๊กแก แล้วก็ศรัทธาตุ๊กแกนี่ญาติโยม ศรัทธาขี้จิขี้ตระหนี่ขี้เหนียว ตี๋นตกโตนี่ มันเหนียว มันจับตี้ไหนดึงออกยาก ศรัทธาบ่แน่ บึ้นก็เป๋นศรัทธาวัดเหนือ บึ้นก็เป๋นศรัทธาวัดใต้ วัดเหนือวัดใต้มีงานก็ว่าข้าเข้าวัดตะวันตก สามวัดมีงานข้าไปวัดตะวันออก ต้องจัดงานพร้อมกั๋น มันจะไปตางใด ศรัทธาบ่แน่ ศรัทธาแข็งแคโลกคือศรัทธาบ่แน่ ญาติโยมต้านผู้ฟัง ถ้าอู้ไปแล้วก็มีหลายอย่างหลายประก๋าน ก็ฝากไว้แค่นี้เรื่องศรัทธา ปสาทะคือความเลื่อมใส นี่ก็เกิดจากจิตของศรัทธา เลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในเรื่องของศีลเรื่องของธรรม มีความเชื่อมั่นในเรื่องศีลเรื่องธรรม เชื่อมั่นในเรื่องบาปเรื่องบุญ แล้วก็เชื่อมั่นยิ่งกว่านั้นว่า ก๋านตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั้น พระองค์ตรัสรู้เองโดยชอบ โดยบ่มีใผมาเสี้ยมมาสอน มีความเชื่อมั่นว่าในพระทัยจิตใจ๋ของพระพุทธเจ้า ใสสะอาดบริสุทธิ์ หมดแล้วซึ่งอาสวะกิเลส มีความเชื่อมั่นในพระพุทธองค์ เรื่องก๋านตรัสรู้ว่ารู้แจ้งหันจริง พ่อแม่พี่น้องญาติโยม ศรัทธาคือความเชื่อนี่ตั๋วสำคัญ เชื่อไปเรื่อยๆ นี่จะลำบาก นั่นเป๋นเรื่องตลก แต่เป๋นเรื่องจริง จอมปลวกก็ยังไปไหว้กั๋นอยู่ <laughs> ยังไปไหว้ ตี้ไหว้บ่ใจ้หยังละ เอาแป้งไป ไปลูบๆ ไปเซาะหาเลขเด็ด ต้นไม้ก็ยังกราบไหว้กั๋น คนเฮานี้มันเจื้อกั๋นง่าย สมัยก่อนเมื่อวัดหนองตองบ่ได้พัฒนา หน้าวัดมีต้นตาลอยู่สามต้น มีตลาดหนึ่งบวกครก สองต้นโจก ต้นโจกมีตางทิศตะวันตก บวกครกมีทิศตะวันออก ป้อก๊าแม่ขายก็ดี ผู้ไปกาดก็ดี จะเตียวผ่านต้นตาลสามต้น หน้าวัดหนองตอง อาตมาภาพอยากจะทดลองว่าความหลงเจื้อของคนเนี่ย มันขนาดไหน วันนึ่งตื่นเจ๊ามาก็เอาผ้าเหลืองไปมัดต้นตาลตึงสามต้น แล้วก็เอาสวยดอกต้นตาลเข้าไปเสียบไว้ จุดธูปจุดเทียนเนี่ย แล้วก็ลักพกผ่อ เอ้ย จะไปกาดก็ลงจากรถถีบ นั่งมาไหว้ต้นตาลกระม็อบกระม็อบ บางคนบางต้านเตียวมาก็ไหว้ เตียวมาก็ไหว้นะ ดีกว่ามันมีรถในสมัยก่อน มีรถยนต์อย่างบ่าเดี่ยวมันจะจนกั๋นนะเนาะ อาตมาก็ว่าเนี่ย คือคนเฮาเนี่ย โดยตี้บ่ฮู้ว่าเหตุมันมาจากไหน หันเปิ้นไหว้ตั๋วก็ไหว้ ในตี้สุดอาตมาก็แกะผ้าเหลืองออกจากตึงสามต้น ขาปิ๊กมาก็เหลียวผ่อบ่ได้ ไหว้แล้วเว้ย บ่ไหว้ละ เนี่ย ความเจื้อของคนมันเป๋นจานี้ เรื่องจริง แต่เปิ้นเล่าหื้อฟัง มันเป๋นเรื่องจริง มีวัดวัดนึ่ง ตุ๊เจ้าเปิ้นหื้อเลขเด็ดแม่นนี่กะ <laughs> คุณลุงตั๋วนี้เปิ้นก็ยอดนะ เขียนเลข 1 เถิงเลข 99 ตั้งแต่ 00 เถิง 99 และตั้งแต่ 000 00 01 ไปเถิงปู๊นนะ 999 คนตี้ไปวัดไปวาไปหานั่นน่ะ ลือกั๋น เหมารถกั๋นไป แล้วก็จกบาตร เอาเลขนั้นหื้อคนละสองสามม้วน สองสามเบอร์ เปิ้นว่าเวลาเดหรือแกะอ่านนั้นห้ามบอกคนอื่น จะบ่มีโจค แล้วก็เจื้อกั๋นนะ ญาติโยมตี้ไปจะเป๋นร้อยคนนั่นน่ะ มันก็ได้สองตั๋วไปคน <laughs> หมู่วิทย์นี่มันดึงตัก เอ้า เกือบได้ละ งวดหน้ากูจะไปอยู่ได้ เอาหื้อได้ ไปบ่ได้ กูถึงจะไปอยู่เนี่ย อันตี้สามตั๋วมันก็ตึงแม่นอยู่หั้นละ จะตึงหัวตึงต๊ายอะ ญาติโยม เพราะมีตึงปันเบอร์กั๋น คนมันก็ลือกั๋น หลั่งไหลกั๋นไป เนี่ย คนเฮาเนี่ยมันเจื้อง่าย เลยตกเป๋นเบี้ยล่างของคนตี้หลอกลวง ขนาดสังคมปัจจุบันเนี่ยซ้ำง่าย หมู่ตกทองเนี่ย หลอกกั๋นกิ๋นง่าย มากั๋นเป๋นทีมสองคนสามคน ไปหันคนไหนคนใด พอจะมีสตุ้งสตางค์หน้อย เอาทองไปหยอดตกลงตี้ข้าง ป้า ป้า สร้อยคอป้าตกนะแม่นก่อนะ ก็มันตกมา โอ้ บ่ใจ้โล บ่ใจ้ ใจ้ของป้า คนตี้มันโยนใส่ก็ตึงปิ๊กมา เอ๊ะ มันเป๋นของใผเนี่ย ก็บ่ใจ้ของผมนะ เดี๋ยวเปื้อนมันมาละ ก็นัดกั๋นไว้ละ มา เออ อย่างนี้ดูพิสูจน์ดู นี่มันของจริงนู้นเนี่ย ขายได้หลายหมื่นนู้นเนี่ย อ้าว อันผมจะหื้อคุณ 10,000 เดียวเปาะ นั่นก็ตึงนี้ ทำได้จกสตางค์ คนขี้โลภมันถึงจะเอาละ เออ เป๋นของเก๊ไปอย่าง เนี่ย ญาติโยม หลอกกั๋นง่าย จุกั๋นง่าย แต่คนบ่าเดี่ยวเล่ห์เหลี่ยมนัก เล่ห์เหลี่ยมนัก มันก็ยังเจื้อกั๋นอยู่ ยังหลงกั๋นอยู่ ฉะนั้นศรัทธาคือความเจื้อเนี่ย ต้องเอาเหตุ แล้วก็ดูผลว่ามันจริงบ่จริง นะ ดีบ่ดีได้ของปลอม ฉะนั้นญาติโยมมันต้องเจื้อกรรม เจื้อก๋านกระทำว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วเน่อ นี่ขอฝากกับญาติกับโยม นี่ก็อินทรีย์ห้าก็ว่าเหมือนกั๋น ในพละคือธรรมเป๋นก๋ำลังห้าอย่าง เป๋นใหญ่ในกิจก๋านของตั๋วเองก็อู้ไป ยังอีกสี่ข้อ เอาละ เวลาพอดี อายุ วัณโณ สุขัง พลัง พบกั๋นใหม่โอกาสหน้า เจริญพร